ทานคลอโรฟิลล์แล้วรู้สึกมีอาการผื่นคันเกิดจากอะไรก่อนอื่นนะคะทุกคนคลอโรฟิลล์นะนี่นะเข้มก็จะเป็นสีนี้เดี๋ยวนี้จะบอกว่าสีเข้มก็จะสีนี้นะคะสีเข้มซึ่งสีเข้มเนี่ยบางยี่ห้อก็จะเข้มอยู่แล้วนะแต่ยี่ห้อที่เนใช้จริงๆสีจะไม่เข้มอย่างนี้แต่ว่าเนใส่จนเข้มแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยทานถ้าสมมติซื้อจากร้านเนนะไม่เคยทานเนแนะนำให้ทานแบบเจือจางนะคะเจือจางระดับนี้ระดับจางกว่านี้ได้อีกนะก็คือผสมน้ำเข้าไปให้จางกว่านี้อีกแต่ว่าในส่วนตัวของเนเนี่ยทานเข้มข้นอยู่แล้วทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นเลยทานแต่คลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์เนี่ยเขาช่วยทำให้เลือดสะอาดนะคะเมื่อเลือดสะอาดเขาก็ไปกระตุ้นการกำจัดพิษที่ตับด้วยแล้วก็กำจัดพิษพอกำจัดพิษที่ตับแล้วตับกำจัดพิษออกมาในหลอดเลือดก็จะมีพิษออกมาเพราะฉะนั้นก็จะมีการผื่นคันเป็นสิ่งปกติมากเลยค่ะวิธีการที่จะช่วยเขาก็คือซับพิษการซับพิษเนี่ยมันจะมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งก็เป็นผักผลไม้สำหรับซับพิษแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีผักไม่มีผลไม้ก็ใช้วิธีการปั่นน้ำผักที่เราเคยปั่นทานจะเป็นแอปเปิลปั่นก็ได้หรือจะเป็นน้ำมะละกอปั่นแล้วก็แครอทปั่นพวกกากเยอะๆเนาะพวกเส้นใยพวกนี้เขาจะช่วยซับพิษที่ตับขจัดออกมาอันนี้เป็นวิธีหลักการง่ายๆซึ่งหลักการในการดูแลสุขภาพนะคะการที่บางคนไม่เคยใช้อาหารเสริมนะเนจะบอกแบบนี้นะอาหารเสริมมันจะมีกลุ่มล้างค่ะซึ่งคลอโรฟิลล์เนี่ยเขาก็อยู่ในกลุ่มล้างด้วยแต่ไม่ได้ล้างอย่างเดียวเขายังมีหน้าที่ในการสนับสนุนให้ฮีมหรือว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยมีการสร้างเม็ดเลือดแดงที่ดีขึ้นแต่ทีเนี้ยสำหรับคนที่มีพิษในตัวเยอะๆนะคะกินไปบางคนก็จะมีอาการจับไข้นิดนึงเหตุที่จับไข้เนื่องจากอะไรรู้ไหมเนื่องจากพิษมันออกมาค่ะพิษถูกกระตุ้นออกมาจากตับพอถูกกระตุ้นปุ๊บเม็ดเลือดขาวเขาก็จะต้องทำตัวเองให้เดินทางสะดวกเขาก็จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเราเหมือนจะจับไข้เนาะหรือบางคนพิษขับออกไม่ทันก็จะออกมาทางผิวหนังก็จะเกิดผื่นเราก็ทำหน้าที่ในการซับพิษนะคะซึ่งกระบวนการซับพิษนอกจากผักผลไม้แล้วก็ ยังมีอันนึงก็คือถ้าใครที่ทานเบต้ากลูแคนอยู่ทาน นวัตกรรม Nerve 2เนี่ยจะเป็นตัวซับพิษลดการอักเสบได้ดีมากแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ก็ใช้ธรรมชาติบำบัดคือเราทานแอปเปิลทั้งวันมะละกอดิบๆเคี้ยวให้แตกเป็นน้ำทั้งวันหรือจะกินผักที่เรากินได้ผักสลัดปั่นทั้งวันแนวที่เป็น ผักที่เป็นฤทธิ์เย็นๆแบบนี้ดื่มเข้าไปก็จะช่วยได้ดีนะคะ